สวัสดีครับ ผมนาย Apiwit nuchit นะครับ อยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ สาขาผังเมืองนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ โปรเจกต์งาน AD1 ออกแบบบ้านอาจารย์ธรรมชาติกันนะครับ คอนเซ็ปต์ของผมนะครับก็คือ พื้นที่พักใจ พื้นที่สบายใจ ก้อนหินแห่งความกลมกลืนและแข็งแรงไม่มีพิษมีภัยนะครับ ที่ผมออกแบบ เป็นก้อนหินก็เพราะว่า บ้านตั้งอยู่ที่ รอบๆไม่มี บ้านพักอาศัยเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เหมือนกับ พื้นที่โล่งๆนะครับ สามารถออกแบบเป็นบ้านพักตากอากาศได้เลยนะครับ ผมก็จะวิเคราะห์ไซต์ก่อน อย่างแรกนะครับ ผมก็จะวิเคราะห์ว่าลมเข้ามาทางไหน แสงแดดวิ่งยังไงนะครับ ก็จะได้ร่มเงาตรงไหนนะครับ ผมก็จะได้ วางห้องได้ถูกนะครับ ว่าเราจะวางห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นหรือห้องต่างๆไว้ตรงไหนนะครับ มุมไหนควรปิดมุมไหนควรเปิดนะครับเข้ามาดูที่แปลนนะครับ แปลนผมนะครับ ออกแบบมา เพื่อให้อาจารย์ธรรมชาติกับครอบครัวใช้แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับ คือผมจะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ คือซ้ายกับขวานะครับ ทางขวานี้ก็คือ ทิศเหนือนะครับ ทางนี้ก็คือ ทิศตะวันตกนะครับ นี่คือทิศตะวันออก ที่ผมออกแบบทางนี้นะครับ เพราะว่า ทิศเหนือเป็นทิศที่ ไม่โดนแดดนะครับ ก็เลยจะวางห้องนอนไว้ตรงนี้เป็นหลัก อย่างเช่น ห้องนอนห้องห้องนอนหลักนะครับ ห้องนอนรอง แล้วก็ห้องทำงานนะครับ ห้องนั่งเล่น แล้วฝั่งซ้ายครับ ฝั่งที่โดนแดดมากๆก็จะใช้เป็น ห้องครัว ห้องครัวไทยนะครับ เพื่อให้ แดดนะครับ ระบาย กลิ่นออกไประบายอะไรออกไปนะครับ แล้วก็ลมก็จะได้วิ่งพัด วิ่งพัดเอากลิ่นภายในห้องครัว ห้องนั่งเล่นต่างๆออกไปนะครับ ส่วน ที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถผมจะออกแบบ หกคูณหกนะครับ เพื่อให้ จอดรถ ได้สองคันนะครับ เพราะว่า เผื่อแขกมานะครับ ก็จะได้ มีพื้นที่จอดรถอีกคันหนึ่งนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ ที่ผมอยากนำเสนอก็คือ ผมวิเคราะห์ว่าอาจารย์ธรรมชาติและคุณลิซ่านะครับ จะได้อยู่ด้วยกัน อาจจะมีครอบครัวอยู่ที่นี่ ผมก็เลยออกแบบเป็น ห้องน้ำที่สามารถใช้ห้อง ที่สามารถใช้ร่วมกันกับ ห้องนอนหลักและห้องนอนรองได้นะครับ เผื่อในอนาคต จะได้มีลูกแล้วก็ให้ ลูกนะครับนอนที่ห้องนอนรองแล้วก็ มาใช้ห้องน้ำที่ ห้องน้ำรวมตรงนี้นะครับ จากที่ออกแบบนี้ก็เพราะว่า การที่ญาติมาเยี่ยมนะครับ ก็ไม่ได้มานอน ด้วยอยู่แล้วนะครับ อาจจะมาพบปะปะปายนะครับ แล้วก็กลับ เลยคิดว่าห้องนอนนี้อาจจะเก็บไว้ให้ลูกตัวเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับเราก็จะดูหลังคา หลังคานี้ออกแบบเป็นเพิงหมาแหงนที่แบบแหงนใส่กันนะครับ หรือว่า flat slab ก็ได้ ก็คือที่ผมทำอย่างนี้ก็เพราะว่า อยากให้มีลมเข้าไปนะครับ หรือว่าได้แสงเข้าไปนะครับ เราก็จะเปิดช่องตรงนี้เพื่อให้แสงเข้ามา เข้ามาในภายในตัวบ้านนะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูตรง perspective กันนะครับ ส่วน perspective ภายในนะครับ อันนี้ก็จะเป็น interior นะครับ แต่ว่าผมวาดเป็นวาดเป็นตรงนั่งเล่นตรงหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์ว่าเป็นชานไม้นะครับ ยื่นออกมา แล้วก็ให้ผู้คนหรือว่าคนธรรมชาติครับ ออกมานั่งจิบกาแฟข้างนอกนะครับ ที่ผมอยาก present ก็คือ ผมจะใส่บานเพียงครับ ตรงห้องครัวไทยนะครับ เพื่อทำให้พับเก็บแล้วก็เปิด space ให้กว้างแล้วก็ สามารถเปิดให้ลมเข้าได้ครับ ส่วน section นะครับ section เราก็จะโชว์โครงสร้างครับ โครงสร้างหลังคา แล้วก็ทะลุห้องน้ำนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบการรีวิวกันเท่านี้ครับ